สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน นอนบ่หลับ หาแนวตั้งก่อนพี่น้อง คือเป็นจั่งซี้น้อ คือเป็น ตั้งแนวนอนบ่เป็นพี่น้อง จักมันแก้หม้องใด เดี๋ยวเด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน พรุ่งนี้วันหยุด อ้อ พรุ่งนี้ว่าซั่น มื้อนี้เนาะบัดนี้ จะเข้าตี 2 แล้วทางสวีเดนพี่น้องคะ นอนบ่หลับ <laughs> มีหยังมาคุยกันเด้อจ้า แม่ต่ายก็บ่มีหยังหลาย ก็ว่าจะมาทักทายพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ มาทักทายพี่น้องสุผู้สุคน เผื่อพี่น้องมีคำทงคำถามหยังจั่งซี้เนาะ ก็ถามแม่ต่ายได้เด้อ อยากจะถามหยังจั่งซี้ ถ้าอยากจะถามเรื่องทางสวีเดนก็ถามมาได้เด้อจ้าเด้อ หนาวแหมพี่น้อง พับขาส่งก่อน สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า มาคุยกันค่ะ ผู้ใดนอนบ่หลับ เข้ามาคุยกันได้เด้อจ้า หนูก็บ่มีหยังจะพูดหลาย อยากจะมาทักทายนำพี่น้องสุผู้สุคน มาขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ที่เข้ามา เขาเรียกว่าหยังล่ะ ติดตามแล้วก็ให้กำลังแรงใจมาตลอดจั่งซี้เนาะจ้ะ ให้แม่ต่ายและลูกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณแทนลูกอีหลีจ้ะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็แม่ต่ายก็ขอบคุณนำเด้อจ้ะเด้อ ซึ้งใจนะพี่น้อง หาเวลาจะมาไลฟ์ก็ยากอยู่ เพราะว่ามันก็เฮ็ดเวียกหลายอย่างพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ หนูก็ไปโรงเรียนพร้อม พอดีมื้ออื่นนี่ มื้อนี้ล่ะพี่น้อง วันแดง ก็ได้หยุดเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ได้ไปโรงเรียน ลูกก็บ่ได้ไปโรงเรียน วันแดงทางสวีเดนเขาก็จะ ถ้าเป็นวันแดงเขาจะนับเป็นคือจั่งวันอาทิตย์จั่งซี้น่ะพี่น้อง อาทิตย์หน้าก็สิได้ไปอิหยังก็ไปงานกินเลี้ยงวันอังคาร หนู <laughs> สิเว้าหยังให้ฟัง หนูลาครูแหม หนูขอลาครูเนาะว่าวันอังคารที่จะมานี่เนาะ ให้วันอังคารที่จะมานี่วันที่ 23 น่ะ หนูเว้าให้ครูฟังว่าหนูต้องได้ไป ได้บัตรเชิญเนาะจ้ะ ไปงานกินเลี้ยง เป็นกลางวันเนาะ เป็นรอบเที่ยงจั่งซี้น่ะ หนูก็เลยบอกครูว่าหนูมาโรงเรียนบ่ได้เด้อ อิหยังจั่งซี้ แล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูต้องไปวันนั้น แล้วก็มันก็สำคัญ แล้วก็เฮาเป็นพนักงานมามากกว่า 20 ปีจั่งซี้นะ เฮาต้องไปรับ เขาจะมีของแจกอิหยังซี้ แล้วเฮายังบ่ทันได้รับของที่เฮาทำงานมานานจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้ครูก็เลยบอกว่า ป๊าด อรทัย เธอทำงานมาหลายปานนั้นบ่ โอ้ย เป็นหยัง ว่าซั่น เป็นหยังเธอคือทนไหว ว่าซั่น <laughs> หนูก็เลยบอกว่า ก็มักงานจั่งซี้ ก็นั่น ก็เลยอยู่นาน หนูว่าจั่งซี้เนาะ แล้วบัดทีนี้ครูก็เลยบอกว่า คุณบ่ต้องลาฉัน ฉันให้เธอไปอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานของ เขาเรียกว่าหยัง อยู่อำเภอเฮาจั่งซี้น่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าหยังล่ะ เป็นของอำเภอ ของเทศบาลอิหยังจั่งซี้อยู่แล้ว เธอก็ต้องได้ไป ว่าซั่น ก็เลยเว้าให้เพื่อนฟัง หมู่แม่ต่ายเขาก็เลยบอกว่า ฉันน่ะบ่อยากไปนั่งเรียน ฉันอยากไปงานปาร์ตี้นำคุณได้บ่ ว่าซั่น หนูบอกว่าไปบ่ได้ดอก เพราะว่าเขาเอาแต่พนักงานไปเนาะจ้ะ ก็ดีใจอยู่ ครูเขาก็ปลื้มใจเนาะ ก็ยังมีนักเรียนก็เคยมีประสบการณ์การงานมาจั่งซี้เนาะ หนูก็ดีใจ หนูก็ดีใจอยู่พี่น้อง มีไผเข้ามาจะทักทายบ่จ้า อยากจะถามเรื่องหยังทางสวีเดนก็ถามมาได้เด้อจ้า <coughs> สวีเดนก็บ่ เขาเรียกว่าจั่งใด ก็คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่จากของแพงๆ เนาะ จากของแพงๆ แต่เดี๋ยวนี้มันจะเป็น คือเขาเรียกว่าหยัง การตลาดบ่พี่น้อง หนูบ่รู้ว่าเขาเรียกจั่งใด คือจั่งการตลาดจั่งซี้เนาะ เขาจะปรับราคา ราคาผลไม้ที่มันแพงๆ น่ะ ลงมาจักหน่อยเนาะ เป็นการตลาด เพราะว่าถ้าราคาขึ้นสูงคนเขาก็บ่ไปซื้อผลหมากรากไม้แม่นบ่ล่ะ แล้วมันก็ผลไม้ก็จะเสีย แล้วบัดทีนี้เขาก็กำลังจะให้ร้านค้าน่ะพี่น้อง ลดราคามาจักหน่อย ตามที่เขาเคยทำมาเนาะจ้ะ ว่าเราก็จะเบิ่งเปรียบเทียบว่าร้านใด เขาเรียกว่าหยังอะ ลูกค้าหลาย หลายเนาะจั่งซี้ แล้วก็ทางสวีเดนก็คือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ โอ๊ย สิเว้าให้ฟัง หนูไปเรียนมากับไปสอบมาเนาะจ้ะ <laughs> หนูบ่รู้ว่าเขาเรียกหยัง ทางสวีเดนเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าหยังเกาะ HLR ที่เขาเรียกว่าหยังพี่น้อง ที่ช่วยคนที่หัวใจสต็อปนะพี่น้อง โอ้ยเนาะ เขาเรียกว่าหยังเนาะ CPR บ่ หรือว่าเขาเรียกหยัง หนูก็บ่รู้ว่าเขาเรียกหยัง ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า HLR เนาะ ก็ทำดีที่สุดแล้วก็ได้สอบ แล้วก็ได้ผ่านเนาะจ้ะ เขาก็จะให้เป็นใบ เดี๋ยวหนูเอาใบมาให้เบิ่ง นี่เนาะจ้ะ ก็จะเป็นใบจั่งซี้ ว่าเฮาผ่าน ว่าผู้ใดเป็นคนออกให้จั่งซี้เนาะจ้ะ แล้วก็รอบหน้า รอบหน้า ก็จะเป็นจั่งซี้น่ะ ใบนี้เราก็โชว์ได้ ถ้าเราไปทำงานจั่งซี้เนาะ แล้วก็เราก็บอกว่าเราเคยผ่านอันนี้มา ก็นั่งทำอยู่ในห้อง เริ่มแรกก็ตามจริงนะพี่น้อง หนูก็เคยทำอันนี้มาแล้ว แต่มันโดนแล้วแม่นบ่ล่ะ บัดทีนี้ก็มาทำอีกรอบหนึ่งนี่ มันก็ดีอยู่เด้พี่น้อง มันกู้ความทรงจำเรา นี่ก็ได้มาแล้วเด้อจ้ะ แล้วก็มีครูเซ็น แล้วก็ถ้ารอบหน้าเราอยากทำอีก นี่เราก็เพิ่ม เขาก็จะเพิ่มอันนี้ให้คนที่เขาเรียกว่าออกอัน ให้การฝึกซ้อมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับฝึกซ้อมเนาะ ฝึกซ้อมนำอันตุ๊กตาน่ะแหมพี่น้อง <laughs> หนูได้อัดคลิปมาหน่อยๆ อยู่ แต่หนูยังบ่ทันได้เบิ่งของเจ้าของพร้อมพี่น้อง ยังบ่ทันได้จัดรายการ ถ่ายแป๊บๆๆๆ เดียว เพราะว่าก็เขาเรียกว่าหยังล่ะ เขาก็บ่ให้ถ่ายเนาะ มันก็ถ่ายแต่โตเจ้าของ แล้วมันบ่ได้เอาขากล้องไปนำ มันก็ยาก แล้วก็บ่ได้ตั้งโตพร้อมนะพี่น้อง <laughs> แต่เราก็สอบผ่านเนาะจ้ะ สอบผ่านส่ำนี้หนูก็ดีใจแล้วพี่น้อง ก็นั่นล่ะจ้ะ ก็มาอัปเดต ส่ำว่ามาอัปเดต แล้วก็มาคุยนำพี่น้อง เผื่อมีผู้ใดยังบ่หลับบ่นอน นอนยากพี่น้อง แต่ถ้าบางมื้อนี่นอนแต่เว็นเด้ ถ้ารู้ว่าเจ้าของสิไปโรงเรียนจั่งซี้ อันนี้รู้ว่าเจ้าของหยุดมื้ออื่นนี่ ส่ำว่ามื้อนี้แหละ เพราะว่านี่ก็ตี 2 แล้วเนาะ <laughs> ก็เลยบ่นอน นอนบ่หลับแหม ถ้าบรรยากาศดีก็จะพาลูกออกไปเล่นอยู่ทางสนามสเก็ตล่ะพี่น้อง แล้วก็ครูเขาก็สอนการทำแผลอิหยังแหน่จั่งซี้ ส่วนการทำแผลหนูก็รู้อยู่เนาะจ้ะว่าทำยังไงจั่งซี้นะ แต่เขาเว้าให้เราฟังว่าเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ ถ้าเราซอยคนก่อน ซอยคนก่อนที่เราจะโทรหาฉุกเฉินนั่นก็ดีจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเผื่อมีคนใกล้ชิดเราเป็นหยัง หรือว่าถ้าเราทำงานอยู่ หรือมีพนักงาน หรือว่าเด็กน้อยจั่งซี้นะ เขาเรียกว่า hjärtstopp นะพี่น้อง หัวใจหยุดเต้นเนาะ เขาเรียกเนาะ แล้วก็จะมีการ เขาเรียกหยัง พลิกโตนะพี่น้อง จั่งใดจั่งซี้นะ พี่น้องมีหยังจะถามบ่จ้า <laughs> หนูก็อยากมาทักทายพี่น้อง คือหนูลืมพูดไป หนูได้อัน เขาเรียกว่าหยังเกาะ อันได้อันนั้นน่ะพี่น้องคะ โอ้ย ติดอ่างอยู่ อิหยังเกาะ AdSense AdSense น่ะพี่น้อง โง่โง่ เขาเพิ่งส่งมา เขาเพิ่งส่งมาวันที่ 17 เมื่อวานนี่แม่นบ่จ๊ะ นี่วันที่ 17 ก็ส่ำมื้อนี้เนาะ เพราะนี่ เดี๋ยวนี้ก็ตี 2 ก็ส่ำมื้อนี้ เป็น มื้อนี้ก็ 18 แล้ว นั่นล่ะจ้ะ ส่งมาวันที่ 17 แบบว่า เขาเรียกว่าหยัง ให้หนูยืนยันโตเจ้าของจั่งซี้แหมพี่น้อง อันในคอนตู้ โอ้ย จักเฮ็ดจั่งใด <laughs> หนูเฮ็ดบ่เป็น มีผู้ใดฮู้บ่ หนูเข้าไปอ่านแล้วหนูก็บ่กล้ากด ถ้าหนูกดแล้ว ถ้าหนูย้านหนูกดมั่ว แล้วก็ไปเลยจั่งซี้นะ หนูก็เฮ็ดบ่เป็น แต่หนูก็ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนที่สนับสนุนแล้ว <laughs> คนเฮ็ดบ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้องเนาะ หนูก็ย้าน ถ้าหนูกดผิดอิหยังจั่งซี้นะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะถามแม่น้อยอยู่ว่าจั่งใด แต่หนูก็บ่รู้ว่าลาวว่างบ่ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ทำงานนำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะลองเขียนไปถามเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใด <laughs> ตอนนั้นยังบ่ทันได้ได้อีเมลมาเด้ บัดทีนี้เขาส่งอีเมลเข้ามา เอ้า หนูก็เลยคิดว่า เอ้า เขาคือบ่ส่งมาทางไปรษณีย์ หนูก็เลยบ่รู้จั่งซี้นะว่าจะทำยังไง แต่หนูก็เข้าไปเบิ่งอยู่ เขาให้อิหยังเกาะ ส่งเป็นพาส คือบัตรประชาชนเฮาอิหยังจั่งซี้ หนูว่าจะถามเพิ่นว่า เขาเฮ็ดจั่งใดซั้นเด <laughs> สิให้เฮาถ่ายรูปเข้าไปแล้วส่งไปให้เขาบ่ หรือว่าจั่งใด เพราะว่าหนูก็พยายามกดตาม information อยู่ หนูก็อ่านไปอ่านไป แต่บัดทีนี้ถ้ายามเฮาไปกดจั่งซี้ หนูย้านหนูไปกดผิดน่ะ พี่น้องเข้าใจบ่ คน <laughs> นั่นบ่เคยเฮ็ดน่ะเนาะ พี่น้องเนาะ <laughs> แต่หนูก็ดีใจ เฮาข้ามมาถึงขั้นตอน ถึงอิหยังก็ AdSense บ่ เขาเรียก ถึงขั้นตอน AdSense แล้ว เขาต้องให้เฮายืนยันก่อน แล้วหลังจากนั้นเฮาจั่งจะได้พินแม่นบ่จ๊ะ ตามที่หนูอ่านเข้าใจนี่ แต่บัดทีนี้ว่าจะให้ยืนยัน จะยืนยันจั่งใด ส่งบัตรประชาชนเข้าไปบ่ หรือว่าจั่งใด หรือว่าถ่ายรูปบ่ หรือว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดต่อจั่งซี้นะ เพราะว่าหนูก็บ่ได้ถามผู้ใดเนาะจ้ะ เพราะว่าก็บ่ เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ หนูบ่รู้จักคนที่ทำอันยูทูบอะหยังซี้เนาะ ส่วนมากหนูก็จะถามแต่แม่น้อยจั่งซี้นะ แต่ก็จะถามเรื่องคลิปเฮ็ดหยัง เฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งซี้ แต่ถึงขั้นตอนมาฮอดอัน AdSense นี่ หนูยังบ่ทันได้ถามเพิ่นเลย ก็จั่ง เดี๋ยวจั่งจะบอกเพิ่น เพิ่นคงสิดีใจเนาะว่า โอ้ ได้อีเมลมาถึง AdSense แล้ว ก็บ่รู้คือกันล่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิแอบมาอยู่ แต่เพิ่นเฮ็ดงานเนาะ บัดทีนี้เพิ่นเฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์ แล้วสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าเพิ่นมา ถ้าเพิ่นจะมาหน้าร้อน อันนี้ก็หน้าร้อนนั่นล่ะพี่น้อง แต่เพิ่นจะมา เพิ่นว่าเพิ่นจะมาอยู่ อาจจะมาหลังจากเลิกงานบ่ หรือว่าจั่งใด หนูคิดว่าเพิ่นอาจจะมางานไทยอยู่นะ เพราะว่างานไทยปีนี้ก็จะมีอยู่หม่องอันนั้นน่ะพี่น้อง เป็นงานไทย หม่องที่หนูไปถ่ายรูปหม่องต้นเชอร์รี่น่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะ หม่องนั่นล่ะจ้ะ มันจะมีเวทีใหญ่อยู่นั่น เดือน 7 เดือน 7 เฮ้อ บัดนี้วันที่เท่าใดเนาะบัดนี้ กลางเดือน 7 พี่น้อง เดี๋ยวหนูต้องเบิ่งอีกซะก่อนว่าเป็นวันที่เท่าใด แต่หนูรู้ว่าเป็นเดือน 7 เดือน Juli ก็ July เนาะ ก็อีก 2 เดือนล่ะ ก็จั่งว่ากันว่าเพิ่นจะได้มาบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิได้มาบ่ ตอนนี้เพิ่นก็ทำงานพร้อมแล้วเนาะจ้ะเนาะ หนูก็ดีใจนำเพิ่น เพิ่นได้เฮ็ดงานแล้ว ก็คิดฮอด คิดฮอดพี่น้องพร้อมล่ะ สู่ผู้สู่คน หนูนอนบ่หลับพี่น้องคะ <laughs> ขนาดหนูตื่นตั้งแต่เช้าพู้นเด้ ตื่นตั้งแต่ตี 5 มื้อเช้านี่ ตอนนี้ก็ยังบ่นอนอยู่ บ่ได้เป็นซุมื้อ เพิ่ง เขาเรียกว่าหยัง เรากำลังปรับตัว เพราะมื้ออื่นหนูบ่ได้ไปโรงเรียน หนูก็เลยคิดว่า โอ๊ย หนูจะเอาเวลามาทักทายนำพี่น้องยามลูกบ่กวนจั่งซี้นะ เพื่อ ก็เขาเรียกว่าหยัง มาตอบแทนพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เพื่อพี่น้องอยากจะถาม ถ้าอยากจะถามหยังก็เม้นไว้ก็ได้เด้อจ้ะ ใน เขาเรียกว่าหยัง ในใต้คลิปนี้ก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ถ้าอยากจะถามเรื่องสวีเดน อิหยังจั่งซี้น่ะ เป็นจั่งใดจั่งซี้น่ะ มีหยังก็ถามได้เด้อจ้ะเด้อ จั่งซั้นแม่ต่ายจะลงแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าอาจจะบ่มีไผเข้ามาเนาะ มันดึกแล้วพี่น้อง หนูก็จะพยายามจะไปนอนแล้วจักหน่อยซั้น <laughs> โอเคเนาะจ้า แม่ต่ายไปแล้วจ้า สวัสดีเด้อจ้าเด้อ